สวัสดีค่ะ SpS Channel นะคะ กับหาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วค่ะ วันนี้ถึงยอดถอนนะคะกับแอปนี้เลยค่ะ Gogo Cash ก็ยังเล่นได้ปกตินะคะ ยังไม่ปลิวออกจาก Google Play Store ค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนแล้วก็ถอนเงินกันนะคะ ก็เข้าไปในแอปพลิเคชันกันเลยจ้า เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้าไปภายในแอปพลิเคชันนะคะ เขาก็จะมีโฆษณาเด้งมา 1 ทีนะคะ แล้วค่อยเข้ามาหน้านี้ค่ะ ก็คือหน้า Home ของแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีเมนูบอกเหรียญ เมนูถอน เช็คอินประจำวัน ภารกิจประจำวัน จับรางวัลชิงโชค หรือรางวัลใหญ่นะคะ แล้วก็อัปเกรดของการเดินเพื่อรับเหรียญในแต่ละวันนะคะ ก็อัปเกรดได้วันละครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าอยากจะอัปเดตเพิ่ม เขาก็ให้เสียเหรียญที่เรามีที่เราเก็บได้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าตรงนี้ปูไม่แนะนำนะคะ เราเก็บเหรียญเพื่อจะไปแลกเป็นเงินสดดีกว่าค่ะ ก็ประมาณว่าอดทนรอเอานะคะ อัปเกรดฟรีวันละครั้งก็พอค่ะ เลื่อนขึ้นนะคะ เขาจะมีของขวัญจำกัดเวลานะคะ ก็ไปทำภารกิจตามที่เขาเสนอค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกนะคะ ก็มีรายการแอปพลิเคชันต่างๆเนาะ ก็เป็นภารกิจที่เขาให้เราทำนั่นแหละค่ะ ทีนี้เลื่อนขึ้นหน่อยนะคะ เขาก็จะมีให้เราดูวิดีโอตรงนี้นะ เนี่ยตรงเนี้ยสามารถดูได้สักระยะหนึ่งนะคะ 4-5 ครั้งนี่แหละประมาณนี้ เพราะว่าล่าสุดนะคะปูลองมาคลิกดูค่ะ พอภารกิจตรงนี้มันหมดนะคะ ก็จะหายไปเลยเนาะ แต่ข้างบนดูไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ ตรงเนี้ย บางที่เขาบอกว่าดูวิดีโอรับทุกวัน คลิกก็ไม่ไปนะคะ เดี๋ยวคลิกให้ดู เห็นไหม ไม่มีวิดีโอค่ะ โปรดรออีกครั้ง ตรงนี้ไม่มีค่ะ ไปที่หน้าที่2 หน้าวิดีโอค่ะ เราก็คลิกดูสักหนึ่งเรื่องนะคะ รอให้เขา รีเฟรชก่อนนะ แถบนี้ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆดู 1 เรื่อง 1 คลิปนะคะ แล้วคะแนนมันไปช้าก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนวิดีโอดูค่ะ ก็สลับกับศูนย์เงินสดนะคะ ถ้ามันเต็มเขาจะบอกเราว่าเต็มแล้วก็ค่อยไปคลิกรับเหรียญ แล้วก็กลับมาดูวิดีโอต่อค่ะ ทีนี้ถอยออก ไปที่การเชิญนะคะ แอปนี้เขามีโปรแกรมการเชิญเพื่อนด้วยนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจแอปนี้อยากจะหารายได้เสริมจากแอปนี้ค่ะ ปูก็ขอฝากรหัสเชิญแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้วยนะคะสำหรับรหัสเชิญ CLH2QM เดี๋ยวปูจะคัดลอกไว้ให้นะคะ แล้วก็วางลิงก์ไว้ให้ด้วยค่ะ ทีนี้ไปที่หน้าฉันตรงนี้นะคะ ก็จะมีรวมเมนูทุกอย่างตรงนี้ค่ะ หน้านี้ก็ให้คลิกป้อนรหัสเชิญตรงนี้ค่ะ ตรงเมนูฉัน แล้วก็เมนูช่วยเหลือเนาะ ถ้ามีปัญหาในการใช้แอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถมาคลิกขอความช่วยเหลือที่เมนูนี้ได้ค่ะ ถอยออกเนาะ เราไปถอนเงิน มาที่หน้าโฮมเลยนะคะ คลิกถอนณตอนนี้นะคะ ยอดต่ำๆหลัก10นะคะ เขาหายไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะเหลือยอดแค่เริ่มต้น 100 บาท แล้วก็สูงสุด 200 บาทค่ะ 100 บาทนั้นนะคะ ใช้คะแนนเหรียญอยู่ที่ 1 ล้านเหรียญ แล้วก็ 200 บาท ใช้คะแนนเหรียญอยู่ที่ 2 ล้านเหรียญค่ะ วันนี้ปูมาถอนที่ 100 บาทนะคะ คลิก แล้วก็มาต่อที่คำว่าถอนหลังจากคำว่าถอนนะคะ เขาก็ขึ้นข้อมูลที่เราเคยให้ไว้นะคะ เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัคร True Money ค่ะ ก็มาคลิกยืนยันข้างล่างอีกทีหนึ่งนะคะ การถอนสำเร็จแล้วนะคะ เงินก็จะมาภายใน 3-5 วันทำการนะคะ ทีนี้เราไปตรวจสอบค่ะ ถอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ วันที่ 19 เดือน 12 ปี 2023 เวลา 18:59 นาทีค่ะ ตอนนี้ยอด 100 บาทก็อยู่ในคิวนะคะทีนี้เราก็รอเงินเข้าค่ะหลังจากที่เรารอเงินเข้านะคะ เงินก็เข้าอย่างเร็วนะคะ ไม่เกิน 1 นาทีนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปดูบิลของ True Money กันค่ะ นี่แหละค่ะ คือบิล True Money ค่ะ ถอนปุ๊บโอนปั๊บเลยล่ะนะคะสำหรับแอป Gogo Cash ของเรานะ วันที่ทำรายการ 19 ธันวาคม 2566 เวลา 18:59 นาทีนะคะ ยอดก็คือ 100 บาทนั่นเองค่ะทีนี้กลับมาที่แอปนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะ หรือว่าอยากจะ พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิม แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้านะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ